หลอมรวมสิ่งที่ใช่ ถูกใจทันทีที่ได้สัมผัส กับแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Series Special ใหม่ รถแทรกเตอร์คูโบต้ารุ่น L Series Special มีขนาด 50 แรงม้า 40 แรงม้า และ 32 แรงม้า ตอบโจทย์ทุกความต้องการคล่องตัว ไม่ว่าจะเป็นงานไร่มัน งานไร่อ้อย นาข้าว ไฟหน้าแบบมัลติรีเฟลคทีฟ ส่องสว่างไกล อำนวยความสะดวก ความปลอดภัยให้แก่ผู้ขับขี่ในขณะทำงานและเดินทางในเวลากลางคืน พื้นที่ขับขี่กว้างขวาง เบาะนั่งนุ่มสบาย ถูกออกแบบโดยคำนึงถึงสรีระของผู้ขับขี่ ทำงานได้อย่างต่อเนื่อง และลดความเหนื่อยล้าระหว่างทำงาน เข็มขัดนิรภัย โครงเหล็กนิรภัย KDS ถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันผู้ขับขี่จากอุบัติเหตุพลิกคว่ำของแทรกเตอร์ วางใจได้ในความปลอดภัย กล่องเก็บเครื่องมือแบบทันสมัย ใส่ได้ทั้งประแจและค้อน มาพร้อมกับช่องจ่ายไฟขนาด 12 โวลต์ สามารถชาร์จโทรศัพท์และอุปกรณ์ไฟฟ้าระหว่างทำงานได้ และที่สำคัญยังรองรับน้ำมันดีเซล B20 ช่วยลดปัญหาฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยสนับสนุนเกษตรกรชาวสวนปาล์ม สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับชมวิดีโอนี้จบแล้ว ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ ต่างๆ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมเจฝ่ายการตลาดก็ขอลาไปก่อน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ